ปัญหาเรื่องความไม่มั่นใจในการยิ้มค่ะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องฟันยื่นนะคะ เพราะเคยจัดฟันมาแล้ว2ครั้งแล้วก็แบบไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์
หลายคนบอกว่าแบบดัดฟันแล้วแบบเจ็บปวดฟันมากทรมานมากกินข้าวไม่ได้กินข้าวได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เหมือนอาชีพเรามันต้องพูดกับหน้ากล้องตลอดเวลา ซึ่งการที่เราพูดกับหน้ากล้องเนี่ยฟันล่างของเรามันขยับตลอด คนที่เขาดูเขาก็เห็นแล้วเรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองอะ
พอได้มาดัดอะมันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น
คือไม่รู้สึกเจ็บเลย ไม่รู้สึกเจ็บเท่าชิ้นงานที่ใส่ครั้งแรก
รู้สึกว่าอันเนี้ยไม่เจ็บเลยใส่รีเทนเนอร์เจ็บกว่า แล้วอันเนี้ยก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรมาบาดหนังปากตัวเองอะทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกว่าสบายกว่า
สะดวกแล้วก็รวดเร็วที่สุดทำให้เราทำงานได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราอาชีพอินฟลูเอนเซอร์เนาะมันก็ต้องใช้แบบรอยยิ้มซะส่วนใหญ่ค่ะ
เราไม่สะดวกที่จะต้องแบบว่ามีฟันเหล็ก เราก็รู้สึกว่ามันจะสะดวกสบายมากกว่า
ทุกอาทิตย์ที่เราเปลี่ยนฟันนะครับ ก็เราก็จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ
คือฟันเราจะขยับทุกๆ step ที่แบบคุณหมอเขาจัดการให้เราเนี่ยครับ
ใช่รู้สึกว่าน่าจะทำตั้งนานแล้วจริง
จริง
ข้อดีของการจัดฟันใสสำหรับเราเนี่ยใช้คำว่าสำหรับเราแล้วกันสำหรับเรารู้สึกว่าเวลาถ่ายงานหรือว่าเรื่องหน้ากล้องอ่ะน่าจะเป็นการตอบโจทย์ที่ดีสำหรับการจัดฟันใสอะไรอย่างเงี้ย
สามารถทำได้ทุกฟันเลยค่ะ ไม่ว่าจะฟันเกฟันซ้อนฟันแบบ มีปัญหามากมายก็จัดการได้หมดเลยค่ะ
Käse Aligner, design your ideal smile.